สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำนะคะช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานปริญญาบัตรวุฒิบัตรประกาศนียบัตรและเข็มวิทยาฐานะแก่ผู้ทรงคุณวุฒิและผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการศึกษาทางการทหารประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกาสิบเก้านาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนำผู้ทรงคุณวุฒิและผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรวิทยาลัยเสนาธิการทหารวิทยาลัยการทัพบกวิทยาลัยการทัพเรือวิทยาลัยการทัพอากาศโรงเรียนเสนาธิการทหารบกโรงเรียนเสนาธิการทหารเรือและโรงเรียนเสนาธิการทหารอากาศประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า คนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานปริญญาบัตรวุฒิบัตรประกาศนียบัตรและเข็มวิทยาฐานะ โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราโชวาทแก่ผู้ทรงคุณวุฒิและผู้สำเร็จการศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ให้เกิดเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชน
ข้าพเจ้าและพระราชินีมีความยินดีที่ได้มามอบปริญญาบัตร วุฒิบัตร ประกาศนียบัตร และเข็มวิทยาฐานะ แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ และผู้สำเร็จการศึกษา จากวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร รวมทั้งสถาบันการศึกษาทางทหารชั้นสูงในวันนี้ ขอแสดงความชื่นชมกับทุกทุกท่าน ที่ได้รับเกียรติและความสำเร็จ การเสริม สร้างความมั่นคงของประเทศนั้น จะสำเร็จผลอันพึงประสงค์ได้ ก็ด้วยอาศัยความรู้ความสามารถของผู้ปฏิบัติงาน บ้านเมืองทุกส่วน ที่จะร่วมมือกันดำเนินงานทุกด้านให้ก้าวหน้าพร้อมกันไป ด้วยเหตุนี้ ท่านทั้งหลายซึ่งเป็นผู้บริหาร ระดับสูงของหน่วยงานต่างๆทั้งฝ่ายทหารและพลเรือน จึงต้องมารับการอบรมเป็นพิเศษร่วมกัน เพื่อให้มีความรู้ในวิทยาการสาขาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติ และมีความเข้าใจที่ถูกต้องตรงกันว่า ชาติบ้านเมือง จะมีความ มั่นคงได้ ก็ต่อเมื่อประชาชนทุกคนในชาติ สามารถดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพการงาน ให้เจริญก้าวหน้าได้อย่างเป็นปกติสุขร่มเย็น ความรู้ความเข้าใจอันสำคัญดังกล่าว เมื่อประกอบกันเข้ากับความตั้งใจดี ที่มีต่อชาติบ้านเมืองแล้ว ย่อมจะเป็นปัจจัยเกื้อกูลให้ทุกท่าน มีความสามารถที่จะร่วมกัน ปฏิบัติการต่างๆอย่างถูกต้องเหมาะสม เพื่อจรรโลงรักษาบ้านเมืองของเรา ให้มีความผาสุกมั่นคงตลอดไป ขออำนวยพรให้ผู้สำเร็จการศึกษาทุกคน และผู้มาร่วมในพิธีนี้ทุกท่าน ประสบความสุขความสำเร็จพร้อมทั้งความก้าวหน้ารุ่งเรืองจงทั่วกัน
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพในชิดทัพพร เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุชั่วคราววัดไทยเจริญอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีในการพระราชทานเพลิงศพในชิดทัพพรซึ่งถึงแก่กรรมด้วยโรคชราเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิริอายุได้ เก้าสิบเก้า ปีนายชิดทัพพรเกิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ เป็นบุตรของนายพ่วงกับนางรุ่นทัพพรสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามประกอบอาชีพเกษตรกรทำสวนผลไม้นายชิดทัพพรเป็นหัวหน้าครอบครัวที่มีคุณธรรมเป็นบิดาที่รักและห่วงใยบุตรธิดาส่งเสริมให้ได้รับการศึกษาและอบรมให้เป็นคนดีประกอบสัมมาชีพตามความถนัดจนมีความเจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานนอกจากนี้ยังเป็นผู้ที่มีนิสัยเอื้อเฟื้อมีมนุษยสัมพันธ์ดีช่วยเหลือชุมชนและบำเพ็ญสาธารณประโยชน์อีกทั้งยังทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาสร้างซุ้มประตูวัดสร้างศาลาท่าน้ำถวายวัดไทยเจริญและเป็นเจ้าภาพทอดกฐินทอดพระป่าวัดต่างๆอยู่เสมอด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนางทองเจือทัพพรมีบุตรธิดารวมสิบคน
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณโปรดให้ผู้แทนพระองค์ไปในงานมหกรรมดนตรีเมโลเดียนอนุบาลครั้งที่ สิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณโปรดให้นายบุญเชิดกันภัยรองผู้อำนวยการกองงานในพระองค์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในงานมหกรรมดนตรีเมโลเดียนอนุบาลครั้งที่ สิบห้า ณ ศูนย์การค้าเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์งามวงวานจังหวัดนนทบุรี โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์มอบถ้วยรางวัลประธานพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณแก่ผู้ชนะเลิศการประกวดวงโยธวาทิตประเภทต่างๆได้แก่ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นประเภทนั่งบรรเลงระดับมัธยมศึกษาประเภทประชันตีกลองและระดับมัธยมศึกษาประเภทประชันเครื่องลมทองเหลือง สำหรับงานมหกรรมดนตรีเมโลเดียนอนุบาลครั้งที่ สิบห้า สมาคมเมโลเดียนร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากรมดุริยางค์ทหารบกกองดุริยางค์ทหารอากาศและกลุ่มวิทยาลัยในเครือไทเทคจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรวมทั้งส่งเสริมสนับสนุนและเสริมสร้างทักษะประสบการณ์ทางดนตรีให้กับเด็กและเยาวชนภายในงานยังมีการเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์มาบรรเลงโดยโดยนักเรียนระดับอนุบาลจากทั่วประเทศรวม แปดร้อย คน
ช่วงนี้ขอเชิญชมมัธ